ศัพท์จิตวิทยาก่อนนอนคืนนี้ จะพาคุณเข้าสู่การเดินทาง เพื่อทำความเข้าใจจิตใจของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่ลึกซึ้งและอ่อนโยนที่สุดในทางจิตวิทยา นั่นคือ Inner Child หรือเด็กน้อยภายใน ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะคะ แต่ Inner Child คือชุดความทรงจำทางอารมณ์ของตัวคุณในวัยเด็ก ที่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในตัวคุณที่เป็นผู้ใหญ่ ถ้าในวัยเด็กความต้องการบางอย่างของคุณไม่ได้รับการตอบสนอง หรือคุณเคยถูกวิจารณ์อย่างรุนแรงเมื่อทำผิดพลาด ความรู้สึกของการถูกปฏิเสธนั้นน่ะ มันยังไม่ได้หายไปไหน มันถูกเก็บไว้ในส่วนลึกของจิตใจ และรอคอยที่จะปรากฏตัว แล้วมันแสดงออกมาในรูปแบบไหน เมื่อคุณเป็นผู้ใหญ่ มันคืออาการโกรธเกินเหตุต่อเรื่องเล็กน้อย ความวิตกกังวลสูงเมื่อมีใครวิจารณ์คุณแค่นิดเดียว หรือความกลัวการถูกทอดทิ้ง ที่ทำให้คุณยึดติดความสัมพันธ์อย่างแน่นหนา นี่คือเด็กน้อยที่บาดเจ็บ กำลังควบคุมปฏิกิริยาของผู้ใหญ่อยู่ เราทุกคนต่างมีเด็กน้อยคนนี้ซ่อนอยู่ ลองนึกถึงสถานการณ์นี้นะคะ คุณเพิ่งได้รับอีเมลตำหนิการทำงานที่ค่อนข้างรุนแรงจากหัวหน้าของคุณ ปฏิกิริยาของผู้ใหญ่อาจจะพยายามหาเหตุผล แต่ปฏิกิริยาทางอารมณ์ของคุณกลับเป็นความรู้สึกอยากร้องไห้ รู้สึกเหมือนโลกกำลังพังทลาย นี่แหละค่ะ เสียงของ Inner Child ที่กำลังย้อนไปถึงความรู้สึกของการถูกตำหนิอย่างหนักในวัยเด็ก แต่เรามีเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยโอบกอดเด็กน้อยคนนี้ได้ค่ะ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า Reparenting หรือการเลี้ยงดูตัวเองใหม่ด้วยความเมตตา ขอให้คุณลองนำไปใช้เมื่อความรู้สึกอยากร้องไห้ หรือความกลัวการถูกทอดทิ้งเข้าจู่โจมนะคะ Acknowledge the feeling มันคือการรับรู้ความรู้สึก ซึ่งเป็นสิ่งแรก ที่เราต้องรับรู้ความรู้สึกที่รุนแรงนั้น โดยสูดหายใจเข้าลึกๆก่อน แล้วบอกกับตัวเองว่า โอเค ฉันรู้ว่าความรู้สึกที่อยากร้องไห้ตอนเนี้ย ไม่ใช่แค่เรื่องอีเมลนะ แต่เป็นความเจ็บปวดเก่าๆที่กลับมา หลังจากนั้นให้คุณเข้าสู่กระบวนการ Validate the Child คือกระบวนการยืนยันความรู้สึก ให้คุณพูดกับเด็กน้อยภายในด้วยความเมตตา ความกลัวนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ความรู้สึกถูกปฏิเสธมันเจ็บปวดจริงๆ อย่าตัดสินความรู้สึกนั้นนะคะ แต่ให้ยืนยันว่ามันสมเหตุสมผลสำหรับเด็กคนนั้น จากนั้นเราจะเข้าสู่ process Offer Adult Comfort มอบความสบายใจค่ะ ให้คุณเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคงให้กับตัวเอง วางมือบนหน้าอก แล้วบอกอย่างหนักแน่นว่า ฉันอยู่ตรงนี้ และฉันจะดูแลเธอเอง ฉันไม่ทิ้งเธอไปไหน สถานการณ์ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว การทำเช่นนี้ คือการที่คุณกำลังส่งสัญญาณไปถึงส่วนที่บาดเจ็บที่สุดของจิตใจ ว่าในวันนี้คุณมีผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งและใจดี ที่จะอยู่เคียงข้างเสมอ นี่คือการสร้างความมั่นคงภายในที่แท้จริงค่ะ ขอให้คุณลองมอบความเมตตา และการโอบกอดให้กับ Inner Child ของคุณในค่ำคืนนี้ เพื่อให้บาดแผลเหล่านั้นเนี่ยได้เริ่มต้นการเยียวยาอย่างแท้จริง แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ซึ่งเราจะมาพูดถึง Impulse Control หรือการควบคุมแรงกระตุ้นค่ะ ขอให้คุณอยู่กับตัวเองด้วยความเข้าใจในค่ำคืนนี้นะคะ